สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ บ้านสวนหมูกี้
Okay.
วันนี้วันพุธที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Lazada นะ <laughs> Shopee เจ็ด เดือน เจ็ด <laughs> จัดแคมเปญมาหลอกล่อเราเนาะ มีส่วนลดมีนั่นมีนี่ ส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าก็จะพยายามยับยั้งชั่งใจนะคะ <laughs> เงินทองของนอกกาย ไม่ตายก็หายากอยู่นะ ยุคโควิดอย่างนี้ อ่ะมากินด้วยกันค่ะ แบบจะว่าง่ายก็หลายอย่างอยู่นะ นี่เป็นไก่ย่างกระทะนะ ย่างเอง แล้วก็มีเนี่ยผักหญ้าเนี่ย เอ่อ กินกับแจ่วบองนะคะ แจ่วบองเจ้านี้ใช้ได้เลยนะ รสชาติดีถูกด้วยสิบบาทนะคะนี่ อันนี้กินไปแล้วรอบมากินด้วยกันค่ะ กินกับข้าวสวยนะ วันนี้ไม่มีข้าวเหนียว ข้าวสวยนี่แหละ เคี้ยวง่ายดี วันนี้คุณพ่อบ้านเพิ่งจะเช็คอิน กักตัวที่โรงแรมวันแรกนะคะ เจ็ดเดือนเจ็ด ใจหายนะ ทำไมมาเร็วจังเลย <laughs> แค่จากบ้านไปแค่สี่เดือนเอง กลับมาอีกละ บอกให้กลับปีหน้านะ ก็เลยบอกว่า <laughs> พยายามเกลี้ยกล่อม กลับปีหน้าเถอะ เธอ สถานการณ์เมืองไทยยังไม่ดี ก็บอกฉันก็ฉีดครบสองเข็มไม่ใช่ไปกลัวอะไร <laughs> เขาอยากกลับบ้านนะ <laughs> มะเขือเปราะ มะเขือลาย มันนี่แก่แล้วนะเนี่ย ปลูกได้นะเนี่ย ลูกไหนแก่เอาไว้ เอาไว้ปลูก อืม ค่อนข้างแก่ หล่อนอยากกลับมาบ้าน ก็เลยต้องเคลียร์บ้านช่องนะ งานการโดยเฉพาะไอ้ถอนหญ้าเนี่ย คิดว่าจะถอนภายในอาทิตย์นี้ ถอนไม่ทันก็เดี๋ยวจ้างเข้ามาตัด แล้วก็สระว่ายน้ำหล่อนก็ต้อง maintenance ต้องทำให้แบบคลีนให้นี่นะนะ เดี๋ยวกลับมาก็จะบ่นอีก บ่อปลาข้างหน้าอีก ปลาคาร์ฟก็ตายไปแล้ว อย่าเอามาเลี้ยง อย่าเอามาเลี้ยง มันต้องใช้เครื่องเพิ่มออกซิเจนในน้ำเนี่ยนะ ไอหัวปั๊มเนี่ย เออ เวลาเขาอยู่เขาก็แก้ไขได้เวลามันเสีย เขาก็ไปซื้อมาเปลี่ยนมาอะไรของเขาได้ใช่ไหม เพราะเราอยู่มันก็แบบหลายสิ่งหลายอย่างเกินแล้วบาง บาง บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผู้หญิงจะทำงานช่างทุกสิ่งอย่างในบ้านหลังเนี้ยนะ ก็หัวปั๊มมันเสีย ออกซิเจนมันไหลเวียนไม่ดีปลามันก็ตายปลาคาร์ฟอ่ะเราบอกว่าอย่าเอามาเลี้ยงเวรกรรมมันตกที่ฉันเวลาเธอไม่อยู่นะเธอไม่ได้อยู่บ้านตลอดนี่นึกออกไหม เดี๋ยวจะบอกแกว่ามันติดโควิดปลาสามตัวนั้น เหลือแต่ปลาตัวหนึ่งปลา แอล จี Fish ปลากินสาหร่ายคุณผู้ชมทนทนอึดทนทายาทอืมปลานี่นะ กินสาหร่าย ในสระในบ่อนั่นแหละทำให้มันสะอาดขึ้นนะนะ ยังกระสับประหลาดปลาตัวนั้นอ่ะ <coughs> ไม่ยอมตายสักทีเออก็ไว้นั่นแล้วก็แล้วก็ช้อนพวกลูกออสพวกอะไรจากสระว่ายน้ำเขาอ่ะกบลงไปไข่อ่ะ ย้ายมาไว้บ่อปลาข้างหน้า ก็จะลงคลอรีนให้มันสะอาดสะอ้านนะจะลงคลอรีนไปตอนนี้มัน เสร็จแน่ๆลูกออสลูกกบอ่ะ ชอบมาวางไข่หน้าฝนอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากทำบาปทำกรรม อืม กินไปบ่นไป อืมหน่อบองนี่อร่อยนะ ความเผ็ดความเผ็ดอะไรกำลังดีกับหน่อไม้ต้ม หน่อสุดท้ายซื้อเข้ามา เข้ากัน ข่าวเนาะคุณผู้ชม ข่าวระเบิดโรงงานสารเคมีที่สมุทรปราการน่ะ ความเสียหายเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนนะได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันไปสันนิษฐานคร่าวๆน่าจะเกิดจากสารเคมีรั่วไหลนะจริงอยู่โรงงานมันอยู่มาก่อนชุมชนก็จริงอ่ะเขาบอกว่ามันสิบละเป็นสิบกว่าปีขึ้นไปนะโรงงานนี้มาตั้งแล้วก็ชุมชนก็มา ทีหลังอ่ะนะ ทีนี้เผื่อจะหาแปลโรงงานเจอน่ะกว่าจะควบคุมเพลิงได้น่ะ ใช้เวลานานมากก็คือเกือบ สิบหก สิบเจ็ด ชั่วโมงนะผู้ชมยังคุมเพลิงไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าวาล์วมันอยู่ตรงไหนวาล์วไอ้หัวจ่าย แก๊สนั่นนี่โน่นสารเคมีเนี่ยนะอืมหาได้เผื่อจะมากางได้ว่ามันอะไรยังไงเขาก็เลยว่าถอดบทเรียนว่าเออโรงงานที่จะตั้งเนี่ย ขอให้ออกแบบแปลนที่มันแบบถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วมันก็แบบ คือมันต้องทันต่อสถานการณ์แบบเนี้ย ดีนะมันไม่ไหม้ไปกับโรงงานอ่ะอืมแบบแปลนอ่ะ ชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบโอ้ยโควิด ซ้ำโรงงานระเบิดซัดที่นักผจญเพลิงจิตอาสานะคะ เสียชีวิตเป็นหนึ่งนายน่าสงสารมากน้องพอช อืม อายุแค่สิบเก้าปีเป็นจิตอาสาทำงานมาสองปีแล้วนะยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยเขายังมีจิตสำนึกที่จะช่วยเหลือ สังคมนะเป็นจิตสาธารณะคือทั้งบ้านเขานี่เป็นจิตอาสาหมดเลย อืมแม่เขาพ่อเขา พี่ชายก็กำลังไปเรียนอยู่ อายุยี่สิบปีไปเรียนเกี่ยวกับจิตอาสาโดยเฉพาะนะเพื่อจะได้จบออกมาและทำงานเกี่ยวกับพวกเนี่ย ควบคุมเพลิงเนี่ยนะ น่าสงสาร บางกระแสดราม่าก็บอกว่าประมาทเกินไปหรือเปล่าคนภายนอกเนี่ยถ้าไม่รู้อะไรเนี่ยพูดได้อยู่นะแต่ว่าพวกเนี่ยเขาก็ต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวอยู่แล้วแล้ว หัวหน้าชุดดับเพลิงก็ออกมาพูดทีหลังว่าด้วยความคับแค้นใจนะนะว่ามี มีคนไปไลฟ์สดแล้วก็พูดขึ้นมาดังๆว่าผมบอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่าเข้าไปเขาบอกว่าตอนที่เขาเข้าไปพยายามจะควบคุมเพลิงน่ะมันมันยังไม่มีเปลวไฟในพื้นที่นั้นน่ะพอมันมามันมาทีเดียวคุณผู้ชมมันมาเหมือน เหมือนลมพัดมาน่ะนึกออกไหมพอมันระเบิดตู้มันก็แบบ คือมันมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวน่ะพอสก็เลยออกมาไม่ได้ก็เลยแบบมันมัน เนาะใครไม่อยู่ในสถานการณ์คับขันมันนั้นก็พูดได้อยู่นะพูดทีหลังอะนะเขาก็บอก เขาก็เลยถอดบทเรียนว่าเออเครื่องไม้เครื่องมือมันก็ไม่พอทั้งที่เขาเป็นจิตอาสาเขาไปช่วยเนี่ย ดับเพลิงเนี่ยเขาไม่ได้สักบาทเลยนะเขาบอกเขาไม่ได้ตังค์ผู้ที่เป็นจิตอาสาแล้ว ขอแวะอะไรให้กับน้องพอสแล้วก็ เขาก็เสียสละนะเนาะเขาเหมือนแบบหัวใจเขาเนี่ยมันแบบยิ่งใหญ่นะเหมือนเทวดาในคราบมนุษย์นะที่จะช่วยแบบ เห็นความเดือดร้อนของคนอื่นแล้วไม่นิ่งดูดายนะ ทั้งที่วัยรุ่นเนาะ เที่ยวเตร่เสเพลไปวันๆก็ได้นะอายุแค่สิบเก้าปีแต่เขาก็ยังทำงานจิตอาสามาตั้งสองปีแล้วนะ คือเป็นเด็กเด็กดีเรียนรู้เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะเขาถึงได้เสียใจพวก เพื่อนจิตอาสาก็แบบเสียดายนะก็ได้รับพระราชทาน น้ำอาบศพแล้วก็พระราชทานเพลิงศพนะอย่างสมเกียรติคนดีๆยิ่งมีน้อยอยู่เนาะ นะแต่โลกเป็นไปตามกรรม แล้วก็ข้อซ้ำ กรรมซัดอีก ลาดกระบัง งานน้ำหอมที่ลาดกระบังระเบิดมาอีกแล้ว โอ้ยดูจากภาพข่าวนะมันไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าที่สมุทรปราการเลยนะ น่ากลัวมาก สารเคมีทั้งนั้นแต่จะฟื้นฟูเยียวยาประชาชนที่อยู่รอบๆนั้นน่ะจะต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้วคุณผู้ชมอืมสารเคมีตกค้างนะไม่ว่าจะในอากาศในน้ำในอะไรเผื่อจะเข้าที่เข้าทางอ่ะนานแล้วก็ เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งนะพวกนี้ ทั้งจากการสูดดมมะเร็งจากทางเดินหายใจเนาะก็ไปคอนแทคสารเคมีนะอยู่ในดินอยู่ในน้ำอยู่ในอะไรเนี้ย อืม อันนั้นคือ ผลกระทบที่จะตามมานะ น่าเห็นใจ นี่นะคะก็ ฝากช่วงอ่าหมูกี้เล่าเรื่องไว้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงใหม่แต่ก็ก่อนหน้านี้ก็มีช่องหมูกี้คนเล่าเรื่องนะแยกช่องออกไปคือแต่มันจะเยอะเกินไปกันเนี่ยออกไหม <laughs> บริหารจัดการได้ไม่ทั่วถึงนะ ก็ อาหารไม่กินมันก็จะเน่านะเรื่องไม่เล่าก็จะลืมก็เลยแบบ เอามาไว้ในช่องนี้แหละเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานะบ้านสวนหมูกี้ก็จะพยายามเอา อะไรที่เป็นตำนานความเชื่อสิ่งลี้ลับก็ไม่เชิงขนาดเป็นประวัติศาสตร์เป็นอะไรนะก็คือแบบ นั่นแหละเรื่องราวที่แบบน่าสนใจอะไรเงี้ยมาบอกมาเล่านะคะให้เสียงภาษาไทยโดยพันธิลา ไม่ใช่พันธมิตรนะ ก็จะพยายาม เล่าให้ได้อรรถรสแล้วก็ น่าติดตามนะคะก็ฝากด้วยนะ เรื่องแรกที่ประเดิมไปไม่รู้เรื่องแรกหรือเปล่านะน่าจะเป็นเรื่องแรกของช่องนี้นะปกติจะเล่าช่องอื่นช่องบุงกี้ชาแนลอะไรเงี้ย บุญเพ็งหีบเหล็กนะคะฝากติดตามด้วยนะคะก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันโอเคนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย สุขกายสุขใจปลอดภัยจากโควิดเช่นเคย วันนี้ลาแล้วบ๊ายบาย